แม่
ຂະແມ ຂະແມ ຂະແມ.
รอบเขมร
ເອົາ. ສູ້ເຂົາ ຄີໂມບຳບັດ.
ไหนก็ ปิด ปิด กลับมา กำลังรอ ใจเย็น
ກູຊິເປີດໄຟ ກູກະສົງສານໜ້າມຶງ. ກູຊິເปิດໄຟຄ່ອຍໆ. ກູຊິເປີດໄຟຄ່ອຍໆ.
โอ้ มึงจะเปิด
ກໍເປີດຫາແຕ່ນ້ຳເບຍໄດ້.
หนึ่ง สอง สาม
Me too กะสิ ไปสัมภาษณ์คนเดียว เออ
กูเมาอีหลี
มึงเมาเบียร์ หลานบ่ไหวแล้ว
เขาจุดบ่สวยแล้วนะ
เฮ้ย มันมีแต่บังละปอละเปะ มึงเบิ่งคนนั้นกุมขมับนะ
กูง่วงนอนเนี่ย มึงเล่นหยังกันอยู่
Cambodia, Cambodia. ปาร์ตี้ชุดนอนวะ
อีเพลงอิหยังนะ 50 ผ่อน
เออ เมีย 50 ผ่อน
ชื่อเพลงหยังเกาะ
เมียผ่อน 50 บาท
เมียผ่อน 50 บ่
เออ ประมาณนั้นแหละ เออ พอแล้วบ่
เดี๋ยวจบเพลงนี้ก่อน
มึงเบิ่ง มึงผัวมึง
กูไม่อินเลย
ຄີໂມ ຄີໂມບຳບັດ. ທ່ຽງຄືນຍັງນ້ອງບີ? 4 ນາທີ ຈຳ.